คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast อะไรคือเคล็ดลับในการมีชีวิตและสุขภาพที่ดี แน่นอนครับว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย และการได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอต่อวัน คือเคล็ดลับสำคัญต่อการดำรงชีวิตที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพ ที่สำคัญคืออารมณ์และความรู้สึกของเราก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเราสามารถปรับอารมณ์ของเราให้ไม่กระวนกระวาย ระสับระส่าย แต่สงบนิ่งได้ การดำเนินชีวิตเรี่ยวแรง สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย แต่ถ้าอารมณ์ของเราไม่มั่นคง มีความสับสนวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา มันก็จะส่งผลที่ไม่ค่อยดีต่อร่างกายและการดำเนินชีวิตของเราด้วยครับ ในหนังสือคิดบวกได้พูดถึงอารมณ์และจิตใจไว้ว่า ผู้คนจำนวนมากขึ้นและมากขึ้น เรียนรู้ว่าการรักษาจิตใจให้ดีนั้นสำคัญต่อการมีพละกำลังทั้งทางกายและทางใจ หมายความว่า ถ้าเราสามารถรักษาจิตใจของเราให้อยู่ในสภาวะที่ดี ไม่ปล่อยให้พลังงานลบเข้ามากระทบอารมณ์ของเรา เราก็จะสามารถมีชีวิตที่สุขกายสบายใจได้ไม่ยาก พระคัมภีร์ได้สอนเราถึงยาวิเศษที่จะช่วยรักษาจิตใจของเราได้ดีที่สุด บอกว่า ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี นั่นคือถ้าเรามีหัวใจที่ร่าเริงยินดี สิ่งนี้จะช่วยรักษาซ่อมแซมความเหนื่อยล้าร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าเราเองคงไม่สามารถมีใจร่าเริงได้ตลอดเวลาจริงไหมครับ เพราะชีวิตของเราในแต่ละวัน ต้องเจอกับเรื่องราวร้อยแปดที่ส่งผลกระทบทั้งดีและไม่ดีต่อหัวใจของเรา แต่ผมอยากหนุนใจครับว่า การติดสนิทกับพระเจ้าผู้สูงสุดด้วยการอ่านพระคำของพระเจ้า ศึกษาและแสวงหาพระองค์ทุกวัน พระคำของพระเจ้าจะเป็นแหล่งพลัง เป็นความยินดีที่จะทำให้จิตใจของเรามีความร่าเริง เรื่องราวการช่วยเหลือของพระเจ้าจะประทานความมั่นใจและสันติสุขให้กับเรา เมื่อเราเจอเรื่องทุกข์ร้อน เรื่องที่ทำให้เราวุ่นวายใจ ให้เราหยิบพระคำพระเจ้ามาใช้สักข้อดีไหมครับ อย่างเช่น พระเจ้าเป็นกำลังของฉัน ฉันจะไม่หวั่นไหว พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งฉัน หรือความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของฉัน ให้เรามั่นใจว่าพระองค์ก็จะทรงช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทำแบบนี้แล้ว ก็ให้เรามั่นใจว่า พระองค์ก็จะทรงช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ